สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITONStartPlus นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนใช้งานในส่วนของ New Tab Folder บน Windows 11 นะครับผมทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับวิธีที่แบบว่าต้องเปิดหลายๆโฟลเดอร์เพื่อที่สามารถให้โชว์ได้ใน 2 ส่วนพร้อมกันในเวอร์ชั่นก่อนหน้านะครับผมจาก Windows 10 ลงมานะครับผมแต่ในส่วนของ Windows 11 เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ New Tab นะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยคุ้นเคยหรือไม่เคยใช้มาก่อนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนใช้กันนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมทุกคนอาจจะคุ้นเคยต้องเปิดมาหลายๆโฟลเดอร์เพื่อที่จะให้จัดการร่วมกันนะครับทีนี้มันก็จะไม่สะดวกที่แบบว่าต้องมาเปิดพลิกไปพลิกมาอะไรแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนนะครับผมถ้าเราจะเปิดในส่วนของ Drive D นะครับหรืออันนี้เป็นในส่วนของ Drive C อะไรแบบนี้นะครับจะเปิดยังไงนะครับผมเพื่อที่จะให้สะดวกนะครับผมก็อันนี้ผมก็จะปิดไปสักหนึ่งโฟลเดอร์ก่อนนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมก็จะเข้าในส่วนของ Drive C ไปนะครับผมก็จะคลิก Drive C ตรงนี้ OSC นะครับแล้วก็จะได้ Drive C มานะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการในส่วนของ Windows Drive D ขึ้นมาโดยที่เราไม่อยากเปิดโฟลเดอร์เราจะทำยังไงนะครับผมเราก็ใช้ในส่วนของ New Tab ที่ว่าเนี่ยนะครับผมก็ให้เราคลิกไอคอนเครื่องหมายบวกเพื่อ add new tab นะครับผมหรือ Ctrl T ก็ได้นะครับผมก็กดมาหนึ่งทีนะครับพอกดมาเสร็จปุ๊บนะครับให้เราไปเลือกในส่วนของ Drive D นะครับผมแล้วเราก็จะสามารถเข้าในส่วนของ Drive D ได้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราจะสลับไปอีกแท็บหนึ่งทำไงก็กดแท็บตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับมันก็จะโชว์ให้เราเห็นแล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากจะย้อนกลับไปที่ไดดีทำไงก็กดแท็บ local disk D ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของไดดีด้วยนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับผมว่าในส่วนของ New Tab ตรงนี้นะครับผมจะทำให้คุณสะดวกในการใช้งานในส่วนของโฟลเดอร์ใน Windows 11 หรือไม่นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง ITONStartPlus ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมช่องเอาไว้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ